สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SLC Podcast รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแนวคิดโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือ SLC ครับ กับผมครับเล้งผู้ช่วยวิจัยประจำศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนคณะครุศาสตร์จุฬาครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ฮูกครับ อรรถพล อนันตวรสกุลจากคณะครุศาสตร์จุฬาครับ
ในตอนที่แล้วนะครับ พวกเราก็ได้พูดถึงการสร้าง Learning Community ด้วยระบบที่เรียกว่า Lesson Study ไปแล้วนะครับ มีการแจกแจงรายละเอียดต่างๆที่สำคัญจำเป็นนะฮะในการสร้าง Learning Community ที่สำคัญในโรงเรียนให้เกิดขึ้นได้นะครับ ในวันนี้เราจะมาโฟกัสที่เรื่อง SLC อย่างที่อาจารย์ได้สัญญาไว้เมื่อตอนที่แล้วนะครับ ก็จะขอให้อาจารย์แบบเปิดเลยครับว่าในโรงเรียนแบบ SLC ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮะ อันนี้เราขอมองไปทางนู้นก่อนนะว่าแบบที่ต้นตำรับเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำบ้าง แล้วก็รูปแบบมันจะเหมือนหรือแตกต่างจากที่ทำอยู่ในเมืองไทยยังไงครับ
เราคุยเป็นระบบกิจกรรมในภาพรวมของโรงเรียนเนาะยังไม่ได้พูดไปที่ระบบกิจกรรมในห้องเรียนกันละกันนะครับเวลาเราคุยเรื่องโรงเรียน SLC ที่ทำกันอยู่ในระดับนานาชาติเนี่ยมันจะมี 3 กิจกรรมหลักๆในกิจกรรมแรกเราเรียกว่า Open Class นะครับคือกิจกรรมเปิดชั้นเรียนซึ่งโดยปกติแล้วเขาก็จะมีการเปิดชั้นเรียนแบบที่ให้เพื่อนที่เป็นผู้พัฒนาบทเรียนร่วมกันในภาคการศึกษานั้นหรือปีการศึกษานั้นที่เรียกว่า Buddy Teacher เนาะได้เข้าไปร่วมสังเกตการณ์นะครับหรือเป็นการเปิดชั้นเรียนที่มีคนนอกเข้ามาร่วมด้วย เช่นในเคสของหลายมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นก็จะมีอาจารย์ทำงานร่วมกับโรงเรียน ก็จะมีวันที่เป็นลักษณะ Open Class ที่มีอาจารย์จากฝั่งคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะครับลงไปสังเกตการณ์ในชั้นเรียนด้วยนะครับผมอันที่2เราเรียกว่า Symposium Symposium ก็จะเป็นการสรุปงานประจำปีการศึกษานะครับซึ่งปกติเขาก็จะมีเป็นปีละ1ครั้งเนาะที่คุณครูก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ในวันนั้นก็จะมี Open Class ที่เป็น Public ก็คือเปิดให้คนนอกโรงเรียนเข้าร่วมสังเกตชั้นเรียนด้วย แล้วก็ความพิเศษของ
ครับ
Symposium ก็อาจจะมีนักการศึกษาที่ถูกเชิญมาเป็น guest มาเป็นแขกเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนจากการสังเกตชั้นเรียน ส่วนกิจกรรมที่3ก็คือเรื่องของ Classroom Research นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่คุณครูแต่ละคนเนี่ยเขาจะทำวิจัยของตัวเองอย่างน้อยที่สุดใน1ปีการศึกษาเขาจะมีวิจัย1เรื่องเป็นหัวข้อที่เขาสนใจเกี่ยวกับชั้นเรียนของเขานะครับแล้วก็จะมีการมาแลกเปลี่ยนกัน อันนี้คือระบบกิจกรรมโดยภาพรวมของโรงเรียน SLC ที่ทำมาอยู่ทั่วโลกครับ
ในส่วนของ Open Class เนี่ยเราน่าจะเคยพูดถึงกันมาหลายรอบแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวกิจกรรมที่ไปดูตอน International Conference นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบกิจกรรมที่เราทำกันมาคือตัว Lesson Study ทีนี้ผมจำได้ว่าตอนที่อาจารย์มานาบุมาจัด Public Lecture ที่เมืองไทยเนี่ยครับอาจารย์เคยพูดถึงว่า Open Class ที่นู่นเนี่ยทำกันบ่อยมาก อันนี้คืออยากให้อาจารย์แบบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันบ่อยเนี่ยมันบ่อยยังไงบ่อยแค่ไหน
คือเขา Open Class ของเขานี่คือความหมายที่เป็น Open Class ระดับ Lesson เนาะที่มันมีกระบวนการ LS ที่คุณครูเขาจับคู่หมั่นกันหมุนเวียนเข้าไปเยี่ยมเยียนตามห้องเรียน เพราะฉะนั้นครูบางคนใน1ปีการศึกษาเนี่ยอาจจะมีการ Open Class ให้คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะดูไม่ต่ำกว่า 10-15 ครั้ง บางโรงเรียนก็อาจจะ ต่อคนอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ครั้ง แต่รวมทั้งโรงเรียนเนี่ยรวมแล้วเยอะไงประมาณเกือบ100 ครั้ง
อืม
<laughs> เวลาเขานับก็อาจจะนับเป็นระดับโรงเรียนว่าใน1ปีเนี่ยมีการ
ครับ
Open Class ของทางโรงเรียนเนี่ยของคุณครูกี่ครั้งใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้คุณครูได้รู้สึกว่ามันมีหลักไมล์ในการทำงาน เช่นสมมติเทอมหนึ่งฉันจะเปิดห้องเรียนให้เพื่อนของฉันเข้ามาเยี่ยมสัก3ครั้งหรือ4ครั้ง เพราะฉะนั้นก็จะมีบทเรียนที่เขามีการหารือร่วมกันอยู่อย่างต่อเนื่อง และมีบางบทเรียนที่เลือกมา เพื่อจะเป็นวันที่เพื่อนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นระดับ buddy ก็ดีหรือเป็นกลุ่มนะจะเข้ามาดูด้วยกันในห้องเรียน อันนี้ก็ทำให้เราเรียกว่า
ครับ
Open Class นะครับ แต่ Open Class แบบนี้ยังเป็นการ Open Class ภายในคือเฉพาะในโรงเรียนดูกันเองเนาะ
อืม
อาจจะมีเป็นแบบกึ่งสาธารณะคือมีอาจารย์จากฝั่งข้างนอกมาวิจัยเนี่ยเข้ามาดูด้วยครูเคยไปดูโรงเรียนที่ยามางาตะเพื่อนรุ่นน้องของครูเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยที่นั่นเขาก็จะมีการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะพานักศึกษาปริญญาตรีบ้างปริญญาโทบ้างเข้าไปเรียนรู้กับคุณครู ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งครูที่เขาเป็น buddy กัน ท่านผู้อำนวยการ หรือบางโรงเรียนที่เราไปแล้วก็จะเจอว่าเขาจะมีครูเด็กๆครูใหม่อะที่เพิ่งมาทำงาน ก็ถือโอกาสมาดูกิจกรรม Open Class ด้วยเพื่อเรียนรู้จากห้องเรียนของรุ่นพี่นะครับ
ครับ
จึงอาจจะกล่าวได้ว่า Open Class เนี่ยเราจะพูดถึงใน sense ที่ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นการภายในเนาะอาจจะเป็นการทำเล็กๆที่เรียกว่า in-house Open Class ครูเรียกครูเองนะ in-house Open Class เนาะ
ครับ
ก็เปิดการเรียนการสอนในบ้านให้ดูกันเอง แล้วก็มีเป็น
ครับ
semi in-house ก็คือมีเป็น semi public ก็คือกึ่งสาธารณะมีคนนอกเข้ามาร่วมดูด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ในวัน symposium ใหญ่อะครับปกติเขาก็จะมีการ Open Class ความเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะเป็น Open Class ระดับไหนก็ตาม บทเรียนนั้นจะต้องถูกหารือกันมาล่วงหน้าแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มมีการเปิดชั้นเรียน มีการทำเป็นลักษณะแผนการสอนย่อนะครับ ของญี่ปุ่นเป็นแผนการสอนหน้าเดียวหน้าสองหน้าอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้คนที่จะเข้าร่วมสังเกตการชั้นเรียนในลักษณะวัน
ครับ
Open Class เนี่ยได้เห็น flow กิจกรรม เห็นว่ามันจะมี task อะไรเกิดขึ้น มีเป้าหมายอะไร แล้วก็ปกติก็จะมีแผนผังที่นั่งของนักเรียน เพื่อให้เรารู้ว่าเด็กคนไหนนะครับชื่ออะไร เพื่อที่เวลาเรากลับมาคุยกัน เราจะได้พอเห็นว่าตำแหน่งที่เราสังเกตอยู่นักเรียนผู้หญิงแถวหน้าเนี่ยเด็กคนนี้ชื่ออันนี้นะ เราเห็นอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่กิจกรรมดำเนินไป เพราะหัวใจสำคัญในการเข้าไปสังเกตการชั้นเรียนผ่านกิจกรรม Open Class คือการไปดูการเรียนรู้ของเด็กๆ
ครับ
เราไม่ได้เป็นลักษณะของการเข้าไปนิเทศการสอนของคุณครู อันนี้เรียนย้ำเนาะเราไปดูการเรียนรู้ของเด็กๆ
ครับ
เราไม่ได้ไปดูการสอนของครู แต่การเรียนรู้ของเด็กๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่คุณครูออกแบบมาล่วงหน้า การตัดสินใจเฉพาะหน้าตรงนั้น แล้วก็การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน อันนี้ครับเป็นจุดที่อาจจะแตกต่าง
ครับ
โรงเรียนที่ทำ lesson study ทั่วไปไม่ทำ SLC เขาไม่ open class เหมือนกัน แต่เขาไปดูคุณภาพของบทเรียน โดยที่ไปแกะรอยดูว่าบทเรียนที่ออกแบบมาเนี่ยใช้แล้ว work ไม่ work นะครับ โดยที่ดูจากการที่เด็กทำงานได้ไม่ได้ แล้วก็ถอด pattern การคิดเนาะ แต่โรงเรียน SLC เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปดูแค่ตัว lesson ที่เราออกแบบมาล่วงหน้า Unit ในการสังเกตของเราคือเด็กทุกคนเลย แล้วก็ดูว่าเด็กแต่ละคนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ทีนี้ในกระบวนการ Open Class เนี่ยมันก็จะมีการสังเกตการชั้นเรียนเนาะซึ่งคนนอกที่เข้าไปเนี่ยจะต้องไม่รบกวนการเรียนรู้ของเด็กด้วยการที่เข้าไปคุยกับเด็ก ไปทักไปแทรกกระบวนการที่คุณครูกำลังทำงานอยู่ หรือเข้าไปอยู่ใกล้เด็กจนรบกวนเขานะครับ เราอนุญาตให้มีการบันทึกวิดีโอเป็นตอนสั้นๆได้ ถ่ายภาพได้แต่ต้องไม่เห็นใบหน้าของนักเรียน แล้วก็ต้องขออนุญาตเด็กๆก่อน ถ้าจะมีการต้องขอถ่ายงานอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะพยายามให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดเลยนะครับ ในการที่จะถ่ายงานเด็กออกมา เราจะเน้นไปที่กิจกรรมมากกว่า
รายละเอียดเชิงลึกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อใน EP หน้าทั้ง Open Class หรือว่าตัวระบบกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็คุณครูท่านใดที่ฟังแล้วหรืออาจจะแบบเพิ่งมาฟังนะครับก็ลองย้อนกลับไปฟังได้ในตอนที่3นะครับที่พวกเราได้รีวิวไปแล้วว่าในชั้นเรียนที่ญี่ปุ่นที่เป็นตัวอย่างของอาจารย์วากิสกะใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
ใช่ครับยังไงก็ฝากให้ไปติดตามในตอนนั้นได้นะครับในส่วนของ Open Class ก็จบแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของ Symposium หรือการที่คุณครูเข้ามาประชุมกันอันนี้ผมอยากให้อาจารย์พูดนิดนึงครับว่าผมเองก็อยากทราบเหมือนกันว่า Symposium ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณครูเขาคุยเรื่องอะไรกันครับ
ที่ครูได้เข้าร่วมประชุมของนานาชาติของ SLC Community นี้มา ไม่ว่าจะจัดที่จีนที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นมี pattern เหมือนกัน คือเริ่มต้นจากการเดินดูทั้งโรงเรียนนะครับ เป็นการเดินให้เห็นว่าโรงเรียนนี้setting
ครับ
เป็นยังไง แล้วก็ทุกห้องเรียนเนี่ยก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนปกติเนาะ
ครับ
ซึ่งน่าสนใจที่เวลาเราไปเดินดูเราก็จะพบว่าทุกห้องเรียนก็จะมีpattern ของการทำงาน เช่น มีระบบกิจกรรมกลุ่ม เป็นทีม 4 คน เป็นงานคู่กัน เป็นลักษณะทำ task ของการเรียนรู้ที่ลงมือทำจริงๆนะครับ เพื่อเหมือนกับเป็นการให้เห็นภาพนะครับของโรงเรียนทั้งหมดเนาะ แล้วก็จะมี อาจารย์จัดห้องเรียนที่เปิดบางห้องเป็น Open Class ลักษณะคู่ขนานให้เราเลือกเข้าได้ เพราะว่าปกติเวลา symposium ใหญ่ถ้าเป็นของญี่ปุ่น หรือเกาหลีจีน เขาจะเปิดอย่างน้อย 2-3 คลาส เพราะจะมีผู้เข้าสังเกตการณ์เยอะก็ต้องแบ่งกันเข้าใช่ไหมครับ ก็สมมติครูสนใจคณิตศาสตร์ครูก็จะห้องคณิตศาสตร์เล้งสนใจห้องสังคมก็ไปห้องสังคมอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดขึ้นขนานกัน
ครับ
แล้วพอเป็นลักษณะ parallel เสร็จแล้วเนี่ยตอนท้ายหลังจากที่ Open Class เสร็จเรียบร้อยจบคาบต่อกันเลยอะครับ คนที่สังเกตการสอนเนี่ยก็จะยังคงอยู่ในห้องเนาะ แล้วก็ครูที่เป็น
ครับ
model teacher ครู buddy teacher กับครูบางท่านที่โรงเรียนมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็น moderator ก็จะเป็นคนมานำคุย ว่าคาบเรียนที่เพิ่งดูจบไปเมื่อกี้มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเด็กบ้าง
ครับ
อันนี้เราเรียกว่า parallel session นะครับที่ขนานกันเนาะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการเป็นช่วงนิดนึง แล้วก็อาจจะมีเป็นแบบ เปิดชั้นเรียนแบบใหญ่ก็คือเลือกแค่บางคลาสขึ้นมา1คลาสและทุกคนเนี่ยดูด้วยกันหมดเลยนะครับ
ครับ
ครูเรียกของครูเองว่าเป็น focus open class คือทุกคนบางทีผู้เข้าประชุมเป็นร้อยเลยอะ
อืม อืม
ดูห้องเรียนอยู่ห้องเรียนเดียวซึ่งจัดอยู่ในโรงยิมบ้างจัดอยู่ในหอประชุมบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็พอ
ครับ
Open Class ที่เป็น Focus Open Class เนี่ยพอจบปุ๊บก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเช่นอาจารย์มานาบุและทีมเนี่ยก็จะเป็นคนเซตให้มันเกิดการแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็มีการ wrap up ตกท้าย pattern แบบเนี้ยกูก็ไปเห็นตอนที่เพื่อนรุ่นน้องกูก็ทำที่มางาตะอันนั้นเขาทำแบบว่าเป็นเต็มวันเนาะแต่ว่าเขาเดินดูเองแต่ตอนเช้านะครับแล้วก็พาลูกศิษย์ป.ตรีป.โทเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมกึ่งสาธารณะเนี่ยตั้งแต่ช่วงสาย
อืม ครับ
แล้วพอตอนบ่ายหลังเที่ยงเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มกิจกรรม
ครับ
parallel session ก็คือมีเปิดพร้อมกัน3ห้องนะครับแล้วพอจบ3ห้องเสร็จปุ๊บก็มีเวลาให้คุณครูเขาได้คุยกันในกลุ่มเล็กของแต่ละห้องแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มีห้องเรียนเปิดรวม1ห้องให้ดูไว้ด้วยกันนะครับแล้วพอจบห้องเรียนที่ดูด้วยกันเป็น focus Open Class เสร็จแล้วก็เป็นการ seminar นะครับเป็นการพูดร่วมกัน แล้วก็ตอนที่เขาเปิดเป็นห้องเรียนแบบ1ห้องเนี่ยปกติเท่าที่ครูเห็นนะ จะมีคุณครูในโรงเรียนเนี่ยถูกเลือกมาให้ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้สังเกตการประจำกลุ่มของเด็ก เพื่อที่ตอนที่จะมาสรุปกันเนี่ยเขาจะให้คุณครูเหล่านี้เป็นคน
ครับ
report กันว่าที่เขาไปนั่งใกล้ๆเด็กมาแต่ละกลุ่มเด็กทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นวันที่เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับโดยที่มีประสบการณ์การเรียนรู้หลากหลายมากนะครับตั้งแต่ตอน
ครับ
parallel session ตอนที่เข้าสังเกตการรวมแล้วก็ตอนที่ฟังวิทยากรช่วยกันสะท้อนคิดหลังการกิจกรรม symposium เราเป็นกิจกรรมใหญ่ครับแต่ละปีที่โรงเรียนที่ทำแบบนี้ก็จะทำเป็นแบบทางการเลยเปิดให้คนลงทะเบียนล่วงหน้าใครจะเข้า symposium ของโรงเรียนบ้างเก็บค่าลงทะเบียนด้วยนะเลย <laughs> มีการแบบเก็บค่าลงทะเบียนแล้วก็มีถ้าสนใจจะได้สมุดถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีเหมือนกับเป็น
อืมๆ
book ประจำปีอ่ะแล้วก็ book เล่มจะเป็นการรวม
ครับ
research ของคุณครูแต่ละคนซึ่ง research เขาสั้นมากเขาจะเขียนเป็น research แค่2หน้านะครับเป็น research ที่มาจากเรื่องเล่าของการเรียนรู้ของคุณครูในปีการศึกษานั้นๆเขาก็ทำเป็น pattern อย่างเงี้ยครับมี3ส่วนนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขับเคลื่อนให้โรงเรียนรักษาโมเมนตัมของการที่จะใช้กระบวนการ LS ครับพัฒนาบทเรียนแล้วก็มีการสังเกตชั้นเรียนผ่านกระบวนการ Open Class มีวัน symposium เนาะแล้วก็มีวันที่งาน
ครับ
research แต่ละคนจะมารวมเล่มกัน
ผมฟังอย่างนี้แล้วมันก็เหมือนคุณครูเนี่ยเอาของมาปล่อยนะฮะแบบว่าเรียนรู้มาตลอดทั้งเทอมแล้วเนี่ยก็เอาสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาเอามาเรียบเรียงเป็นบทความนะครับแล้วก็เอามาเผยแพร่ได้ด้วย
อ๋ออันนี้มีความต่างนิดนึงเนาะมันไม่ได้เป็นบทความวิชาการเขียนขึ้นใหม่ มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าโรงบุง
อืม
<laughs> คือเป็นบทความวิจัยจริงๆที่มาจากการที่คุณครูเขามีประเด็นวิจัยประจำปีการศึกษาแล้วประเด็นวิจัยของเขามันไม่ได้เป็นวิจัย5บทเหมือนบ้านเรา
อ่ะ
เขาอาจจะแบบสนใจเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณเลขด้วยวิธีการนี้ของนักเรียนที่มีอยู่4คนในห้องที่เขาคิดว่าเด็กแบบมีความช้าในการเรียนรู้อะแล้วเขาจะลองวิธีการใหม่ ออกแบบตัว task ยังไงที่ทำให้เด็ก4คนนี้เรียนรู้ไปกับเพื่อนได้โจทย์เขาเล็กมากแค่นี้ครับแล้วเขาก็เล่าว่าทำไมเขาถึงทำเรื่องนี้เหตุผลคืออะไร ทำเพื่อเป้าหมายอะไรด้วยวิธีการอะไรทำเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ครับ
pattern ของการเขียนวิจัยที่ไปเล่มอ่ะจะเป็นแค่นี้เองนะครับแล้วก็ปกติอย่างกูเคยได้เล่มที่เป็น book ของเขามาเนี่ยมันก็จะมี part ที่เป็นวิจัยแต่ละคนเนาะแล้วก็มีเป็นตารางสรุปรวมว่าปีนี้โรงเรียนเนี่ยได้มีการจับ buddy ยังไงใครทำงานคู่กับใครแล้วก็มีการเปิดชั้นเรียนมาแล้วกี่ครั้งแผนการสอนที่มีการเปิดชั้นเรียนมาคือแผนการสอนเรื่องอะไรบ้างมันเป็น record ประจำปีอะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้มันผสานกันหมดเลยระหว่างกิจกรรม
ครับ
LS นะครับที่นำไปสู่การ Open Class กิจกรรม Symposium ที่จัดเป็นรายปีแล้วก็งานวิจัยที่เอามารวมเล่มเป็นตอนท้ายเนาะกูอยากจะเน้นย้ำว่าเวลาเราบอกว่าปล่อยของเนี่ยของทางญี่ปุ่นทางไต้หวันทางอะไรที่เขาทำแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไปหวือหวาที่ตัวกิจกรรมการสอนนะแต่เขาจะให้คุณค่าการออกแบบ task คืองานที่ให้เด็กทำที่มันมีความหมายแล้วสามารถที่จะมอนิเตอร์ติดตามได้ว่าเด็กเรียนรู้บรรลุตามเป้าหมายได้อันนี้คือสิ่งที่เขาจะเอามาแชร์กันมากกว่าครับ
สำหรับตอนนี้ผมฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะรู้แล้วครับว่าพอมีหลักการมีแนวทางการปฏิบัติงานของที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้แล้วผมอยากก็ตอนหน้าเราจะต้องมาคุยกันว่าแล้วที่ไทยที่เราโรงเรียนที่เรากำลังร่วมงานกันอยู่หรือว่าในที่ต่างๆที่นำเอา practice ของตัว SLC มาใช้เนี่ย มีแนวทางแนวปฏิบัติยังไงบ้างแล้วก็เผื่อว่าคุณครูผู้ฟังฟังแล้วอยากจะนำไปปฏิบัติที่โรงเรียนนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตามนี้
หากฟังพอดแคสต์ของเราแล้วรู้สึกถูกใจ หรืออยากร่วมแลกเปลี่ยนกับเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก EDUCA และจากศูนย์ ESD นะครับ